สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map ของ Roblox Innovation Award สองพันยี่สิบสาม Voting Hub นะครับ ซึ่งก็เห็นเลขใช่ไหมสองพันยี่สิบสาม แล้วก็ชื่อเป็นคุ้นๆนะครับ Innovation Award ก็ใช่ครับมันเป็น EVENT เก่ามากๆแบบ มากจนโอ้โห มันมาตอนที่ผมแบบเลิกทำ YouTube ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ประมาณ ห้า เดือนก่อนเนาะ ผมเนี่ยไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเลิกทำ YouTube ไปแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามีไอ้พวกของฟรีชิ้นนี้นะครับที่มันมาแจกเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับมันยังสามารถรับได้อยู่นะครับ ใช่ครับมันยังรับได้อยู่ คลิปนี้นะครับผมไปเห็นมานะ ผมก็จะทำการสอนให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็รับของฟรีได้เลยนะครับ ซึ่งง่ายมากทุกชิ้นเลยนะ ซึ่งขอบอกว่าใช่ครับ EVENT เก่า ห้า เดือนก่อนใช่ไหมไม่ใช่ของฟรี limited ครับ ใช่ มันไม่จำกัดชิ้น ผมก็เลยยังสามารถสอนได้เนาะ ซึ่งก็วิธีการรับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เจ้าแบบนี้นะครับให้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับ Roblox Innovation Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่ะ ซึ่งก็ไอตัว EVENT นี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสอง map นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใน map หนึ่งนะครับ ซึ่งมีของฟรีเหมือนกันนะ แล้วก็ยังรับได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็ลงดึกหน่อย อันนี้นะครับคือเหรียญตานะครับของผู้ของฟรีเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมี เจ็ด ชิ้น แต่ว่ามันสอน หก ชิ้น ก็เดี๋ยวจะบอกในเกมนะครับ มีชิ้นหนึ่งรับไม่ได้นะครับ ก็รอดูเนาะว่าชิ้นไหน โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map แล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเล่นในโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าคอมผมไม่ไหวนะ ก็ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม แบบโอ้โห เอฟเฟกต์อะไรเต็มที่เลยนะ ก็ตามนั้นนะครับ โคตร lag เลย ขนาดโทรศัพท์นะครับยัง lag เลยนะ ก็ในคลิปนี้ครับก็จะมี lag นิดนึงเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับของฟรีเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับมากดตรงรูปนี้ก่อนที่มันเป็นรูปกล่องของขวัญทางด้านซ้ายมือตรงนี้ ที่ผมชี้นิ้วให้ดู อ่าลองกดไปดูก่อนนะ โอเคแล้วก็กดไปปึ๊บ โอเคพอทีนี้มันจะมีของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับที่เขาบอกวิธีการรับฟรีเลยนะครับ ซึ่งง่ายมาก ชิ้นแรกนะครับจะเป็นเสื้อทำการจอยในเกมนี้ ใช่ครับ ส่วนชิ้นที่สองนะครับเป็นการโหวตซึ่งการโหวตนะครับหมดไปนานแล้วรับไม่ได้นะ ชิ้นที่ สาม เป็นกางเกง ซึ่งก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับว่ารับยังไงเนาะ ชิ้นที่สี่นะครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ต อ่ามันก็จะเขียนว่า replay ก็จะรู้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมสอนทั้งหมด สอง ชิ้นก่อนนะ ก็คือเสื้อธรรมดาแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต วิธีการรับเสื้อธรรมดานะครับแค่เข้า map แล้วก็ได้เลยนะ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะครับวิธีการรับคือกดออกเข้าใหม่เป็นการ replay แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้แจ็คเก็ตเลยนะครับ ได้ของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นแล้วนะตอนนี้ ส่วนชิ้นที่สามนะครับเป็นกางเกงเนาะ ก็ต้องมาชมครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็เรียบร้อยนะครับได้กางเกงแล้วเหรียญตาขึ้นแล้ว เป็นไงง่ายไหมตอนนี้นะครับเราได้ไปทั้งหมด สาม ชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีก สาม ชิ้น แต่ว่าอีกสามชิ้นที่เหลือเนี่ยก็ความยากก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะ แต่ความยากของมันเนี่ยคือ lag ชิบหายเลย เอาจริง lag จริงนะเนี่ย เออความ lag เป็นเรื่องของปีศาจนะครับ โอ้โหแม่งดูอะเออ ซึ่งผมจะบอกนะครับว่านี่นะครับคือวิธีการรับหมวก คือเราต้องทำการโหวตนะครับ แล้วก็จะได้หมวกเลยเนาะ ซึ่งก็ตอนนี้นะครับโหวตจบไปแล้ว รับไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็นั่นแหละครับ ของฟรีที่รับไม่ได้นะครับ ก็คือหมวก หมวกที่มันเขียนว่าโหวตแต่ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมมาสอนช้าเนาะ ซึ่งเจ้าตัวแบบนี้นะครับมันก็จะมีของฟรีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ซึ่งผมก็รับได้แค่ หก ชิ้นนะครับตอนนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการรับเจ้าตัวรองเท้านะครับที่มันเป็นสีขาว ก็ต้องมาชมนะครับตามผมมาตรงนี้เลยนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันแบบแหลกๆหายๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ผมไม่แหลกละ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็แหลกละ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางยาวๆนะครับ สีฟ้า ซึ่งใช่มันยาวมากเห็นไหม แล้วมันก็จะมีเออเวลาเราเดินเนาะมันก็จะมีแบบไอ้บล็อกพวกนี้นะครับโผล่มาเรื่อยๆ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าอย่าเหยียบบล็อกพวกนี้นะครับถ้าเหยียบเนี่ยกลับไปจุดเดิมเลยนะครับมันจะเกิดไปจุดเดิมเนาะก็เห็นแฟนผมเล่นไหมถ้าเกิดแบบมันโดนบล็อกพวกนี้เนาะก็จะกลับไปจุดเดิมเลยคือไปเกิดใหม่มันก็ไม่ยากหรอกครับแต่มันน่ารำคาญนิดนึงนะครับเนาะก็ซึ่งตอนนี้นะครับผมเก่งนะครับผมไม่ตายอยู่ละ โอเคถือว่าผมไม่ได้พูดนะครับโอเคไปเล่นใหม่นะครับ ก็ obby ตามผมมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เรา obby เสร็จเนาะเดี๋ยวผมเร่งเวลาไปนะครับ แถวนี้ระวังหน่อยนะครับมันเดินยากหน่อยเนาะผมก็เลยต้องเดินแบบทีละนิด ซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับก็จะเจอรองเท้าที่มันแบบวางโง่ๆอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ท่านผู้ชมก็สามารถเก็บได้เลยนะครับอ่ะ นี่เมื่อเก็บนะครับพวกบล็อกพวกนี้จะหายแล้วก็ได้ของฟรีที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเป็นไงง่ายไหมอันนี้ก็เป็นของฟรีชิ้นที่สี่นะครับก็ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่เนาะ ก็ของฟรีชิ้นต่อไปนะครับที่ผมจะไปสอนก็คือหูฟังนะครับอ่ะอย่างที่ผมให้ดูในต้นคลิปไปนะครับเป็นหูฟังที่แบบเป็นโลโก้ Roblox สวยมากเลยครับเป็นสีม่วง ก็สำหรับวิธีการรับนะครับท่านผู้ชมต้องทำการหาโลโก้ Roblox นะครับที่มันซ่อนอยู่ตามไอ้แบบเนี่ย มันจะเป็นบล็อกในเกมนี้เนาะมันก็จะเป็นแบบ กี่เหลี่ยมวะหกเหลี่ยมนะครับก็ มันจะซ่อนอยู่ตามนี้นะครับ ซึ่งทุกที่นะครับที่มันซ่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ตามผมมาได้เลยเนาะเพราะผมก็หาเจอหมดละนี่ตัวนี้นะครับจุดแรก เหยียบไป โอเค แล้วก็นะครับจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่ก็ตามผมมาได้เลยนะครับก็มันจะมีทั้งหมดสี่จุดเนาะจุดต่อไปนะครับมันจะอยู่ที่สูงหน่อยนะท่านผู้ชมต้องทำการอ่าขึ้นเจ้าเขาตัวนี้ไปนะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเหยียบไอ้ แท่นที่มันเป็นแบบมีเรืองแสงขึ้นอ่ะพอเหยียบปุ๊บมันจะ ค่อยๆลอยขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถขึ้นตามนี้ได้เนาะ ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นะครับจุด Roblox จุดที่สองซึ่งโคตรแหลกแหลกอีกแล้ว มันได้แหลกหายๆนะครับไม่รู้เป็นไร ซึ่งจุดต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับก็โดดตามผมมาแล้วนะ โดดลงไป โอเคแล้วก็ อืมแหลกชิบหาย ตามนั้นนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับตามผมมาได้เลย โอเคมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับมันจะอยู่เขาอีกลูกหนึ่งเนาะแต่ว่าตรงนี้นะครับไม่ต้องขึ้นไปบนสุด นี่เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Roblox นะครับก็เหยียบไปเลยนะซึ่งตอนนี้นะครับก็ไม่แหลกอีกละอะไรของไอเกมนี้วะ ก็ช่างมันนะครับเรามารับของฟรีกันต่อ จุดสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันเลยถ้าผู้ชมเดินมาอีกนิดนึง นี่ก็จะเจอตรงนี้เหยียบไป โอเค แล้วก็จะได้ของฟรีเลยนะครับ อ่าเหรียญตาขึ้น เรียบร้อย ก็สำหรับฟังนะครับวิธีการรับเนี่ยง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครเครื่องไม่ไหวเนี่ยอาจจะไม่ได้เนาะ บางทีอาจจะเด้งออกแบบได้ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่ห้านะครับที่เรามารับของฟรีเนาะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นอ่ายังไงวะ ผ้าปิดปากนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับดูตามผมมาได้เลยนะ อย่าเข้าประตูนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปอีก map หนึ่งนะ โอเค ก็ท่านผู้ชมนะครับเดินมาตรงที่เขาตรงนี้ หรือว่าสักเขาไหนก็ได้นะครับ สักเขาอ่ะ เออ ซึ่งเขาเมื่อกี้นะครับก็ขึ้นได้แต่ผมแบบ เออ ไม่รู้ไง คือมันมีทุกเขาเลยนะครับท่านผู้ชมขึ้นมาเนาะ ก็เมื่อขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอ่า มันจะเป็นอะไรวะ เป็นบล็อกสีม่วงๆนะครับ ตรงกลางนี่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเขียนว่า Spleef ก็ไม่แน่ใจนะครับมันแปลว่าอะไร ก็ท่านผู้ชมนะครับทำการกดจอยด้วยนะ ถ้าไม่กดจอยอ่ะมันจะไม่เข้าไปเล่นนะครับ อ่ะ ซึ่งเกมนี้ครับต้องสองคนขึ้นไปถึงจะเล่นได้เนาะ ซึ่งก็รอเวลามันนับนะครับ เวลามันก็เออแม่ง bug ด้วยดูอะ โอเคนะครับเข้ามาในเกมนะครับโอ้โหโคตร lag ท่านผู้ชมนะครับต้องทำการอยู่ในที่นี้นะครับเป็นคนสุดท้ายใน map โอเคยังไม่ทันพูดเลยนะครับชนะแล้วโอเคเดี๋ยวผมพูดอีกรอบนะครับเผื่องงเนาะท่านผู้ชมนะครับก็แค่กระโดดไปเรื่อยๆพยายามอย่าตก อยู่เป็นคนสุดท้ายในมินิเกมนั้นแล้วก็จะได้ของฟรีเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชนะเนาะถ้าเกิดมีแบบคนหนึ่งตกหมดเลยเมื่อกี้นะครับแฟนผมก็ตกแล้วผมก็จะได้ของฟรีเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการรับของฟรีทั้งหมดหกชิ้นนี้นะครับก็เป็นไงมันง่ายทุกชิ้นเลยนะเอาจริงๆสำหรับใครที่อยากได้ของฟรีทั้งหมดหกชิ้นนี้นะครับก็ดูคลิปผมนะครับแล้วก็เข้า map ตามมารับตามผมได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากรับจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้รีบรับนะครับเพราะว่าถึงแม้ของฟรีพวกนี้เนี่ยมันไม่จำกัดชิ้น แต่มันก็มีวันหมดเขตนะครับใช่เพราะมันเป็นแบบ EVENT แบบของ Roblox เนาะมันมีวันหมดเขตนะครับก็รีบมารับกันด้วยเนาะก็ขออภัยนะครับสำหรับหมวกโหวตนะครับมารับไม่ได้แล้วนะครับมันโหวตจบลงไปนานละตั้งแต่ห้าเดือนก่อนแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะเสื้อผมนะครับก็มีหลายตัวเลยนะครับเพียงตัวละห้า Robux เท่านั้นนะเลือกดูได้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าซูเปอร์ Discord ด้วยเนาะคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ